ได้อยู่นะ เดี๋ยวหาพรรคพวกเพิ่มก็
ตีอะตีได้เพราะว่าคือเจแบบอันนี้เลยแบบแทงแล้วก็ไหลไปแทงอีกคนนึงก็แทงแทงเพราะว่าขอแค่ได้แทงอะเข้าใจปะตอนนั้นอะไม่รู้รู้สึกแล้วล่ะคือคือเอาเอาง่ายนะฟิลคิดว่าเจโกรธอะไรตำรวจขนาดนั้นเจคือจริงๆเจไม่แทงก็ได้จริงๆแบบปกติเจก็ไม่ได้แทงตำรวจใช่ปะ
อ่า
แต่ตอนนั้นเจอยู่กับคนคุยไง
อ่าฮะ เฮ้ย ก็คือจะเสียหน้าไม่ได้ใช่ไหม
มัน ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่ได้โดนจับแต่เจโดนจับคนเดียว
ฮะ ข้อหาทำร้ายเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่
ไม่ใช่อยู่ในพื้นที่สุ่มเสี่ยงแล้วก็แบบก็โดนจับ
เอาแล้วทำไมเขาไม่โดน
เขาขึ้นรถทันเจขึ้นรถไม่ทัน เออแล้วเขาก็ขับรถไป แบบแต่ก็ดีแหละจะได้แบบไม่ต้องวุ่นวายแต่แบบเจ เจก็เลยแทงตำรวจไปเลยสองคน
สุดยอด
เท่เลยอะ เท่เลยอะเมื่อกี้
แล้วติดคุกไปกี่นาทีอ่ะ
สิบห้า
อืมน่าจะอยู่จนงอมมั้งนะในนั้นอ่ะใช่ปะ หรือว่ามีคนเอาออกมาไหม
ไม่มี ก็ยืนร้องเพลง เท่อะผมเฟี้ยวผมเท่
แล้วไปไหนต่อเนี่ย
ไม่รู้อ่ะงอม มันแบบ
จะหาเงินใช่ไหมมันนี้มันมีวิธีหาตังค์อยู่นะ
งอมอะ
ถ้าแบบจะหาตังค์ให้
ครับ
ฮัลโหลจ้า
ได้เยอะ
ใครจ้าเรียนกำลังเรียนสายกับคุณอะไรครับนี่
ฮะเอาเบอร์เรามาจากไหนอ่ะ
คือผมอ่ะเป็นคน เอาข้าวอ่ะไปส่งเองครับแล้วคุณมีอะไรหรือเปล่าคุณผู้หญิง
ไม่มีแล้วจะทำไมอ่ะ
ไมเคิล อ้าว อะไรครับอยู่ๆมาหาเรื่องกันทำไมอะไรครับมันไม่ใช่นะครับ
ไม่ได้หาเรื่อง
อ่าใช่ก็ผมบอกว่าผมเป็นคนส่งข้าวให้เองครับคุณผู้หญิง เป็นยังไงครับ
แล้วใครเป็นคนฝากไปหรือว่าคุณเป็นคนเอาข้าวให้เอง
อ้าว อ๋อมันอ้าวทำไมผมต้องบอกคุณผู้หญิงด้วยครับว่ามีคนฝากต่อผมหรือว่าผมเอาให้เอง
ก็ไม่ต้องบอกแล้วโทรมาทำไมที่โทรมาอยากได้อะไรต้องการอะไร ที่โทรมาต้องการอะไร
มันมันไม่ได้ต้องการอะไรครับแค่จะอธิบายครับประโยคบอกเล่าครับ
ก็ไม่ต้องอธิบายไม่ได้อยากทราบ่
อา
ไม่ได้อยากรู้จักเข้าใจปะ
อ่าได้ครับอ้าวใช่ครับก็การนี้ก็แค่โทรมาบอกเหมือนกันครับว่าผมเป็นคนเอาข้าวให้ครับ
เสียงดังทำไม อย่ามาเสียงดังใส่นะ
ขอโทษครับ ครับ
ๆใครอ่ะเพื่อน
ไม่รู้
เขาเสียงดังใส่ด้วยเหรอ
เออ
เฮ้ยอย่างนี้ต้องออกล่าปะเนี่ย
ว่า
ฮัลโหลครับ
ว่า
ฟังผมให้ดีนะครับสิ่งที่คุณอยากรู้เมื่อกี้หนึ่งเลยมันมีคนฝากผม
ครับ
นะครับแป๊บนึงนะ
ให้ผมเอาไปให้เขาแล้วผมถามว่าผมเนี่ยเป็นคนยื่นให้แล้วผมผิดอะไรหรือคุณไม่พอใจอะไรไหมครับโดยส่วนตัวนั้น
ไม่มีใครบอกนะคะว่าไม่พอใจนี่ไม่เคยบอกเลยนะว่าไม่พอใจอ่ะเคยบอกตอนไหนไม่รู้มาเอา อ่ะกดผิดโอเคมา ฟังนะแล้วก็ฟังแล้วก็ห้ามพูดอะไรทั้งนั้นฟังแล้วก็หยุดนิ่ง
ครับคุณผู้หญิง ครับอ่าอ่า
นี่ไม่เคยบอกว่าไม่พอใจ
อ่าเดี๋ยวจะเป็นผู้ฟังครับอ่า ครับอ่า
นี่ไม่เคยบอกว่าไม่พอใจอะไรสักอย่างเลยก็บอกว่าเออถ้าเขาเข้าให้เขาก็ก็คือก็เป็นคนที่ดีก็เป็นคนหวังดีถูกไหม นี่ก็ไม่ได้อะไร
อ่าแต่ผมก็บอกผมก็บอกคุณผู้หญิงไปแล้วว่าผมอ่ะไม่ได้เป็นคนเอาให้แต่มันมีคนฝากผมมาให้ผมเอาไปให้ครับคุณผู้หญิง
ก็เรื่องของเขาแล้วคุณจะโทรมาหาเราทำไมล่ะแน่จริงก็เอาเบอร์ผู้หญิงคนนั้นโทรมาหาเราดิ
เบอร์ใครนะครับเบอร์ผู้หญิงคนไหนนะครับ
คนนั้นไงที่ฝากไว้ให้อ่ะ
อ้ายจะล้วงคองูเห่าหางกระดิ่งเหรอครับฝันไม่เหรอครับความลับนะครับ
งั้นก็แล้วแต่คุณเลย
ครับถ้าเงินไม่มากพอซื้อผมไม่ได้ครับรู้มือ
ใครจะอยากซื้อไม่แป๊บนึงอย่ามาตัดสายใส่กันนะเว้ย โทษนะมีตังสิบล้านห้าสิบล้านก็ไม่ได้อยากซื้อค่ะคนแบบเนี้ย
ฮัลโหล
อืม
มารถอะไรเพื่อน
ฮะ
มารถอะไร
รถแท็ก
อ๋อรถแท็กใครวะอ๋ออยู่นู่น
ไปไหมฟิล
ได้แบบ
ไอ้อยู่ดีโทรมาบอกว่าเป็นคนเอาข้าวให้แล้วบอกว่ามีคนฝากมาต้องการอะไรวะคนแบบเนี้ยต้องการอะไรวะถามจริงใช่ไหม
อ่าถูกเขาต้องการอะไรอ่ะ
แบบ เออต้องการอะไรวะ แล้วนี่ต้องทำไงต่อเนี่ยบอกไงต่อ งงเอาข้าวให้ก็เอาไปดิ จะมาขิงหรือว่าจะอะไร
เขาดูแปลกๆนะเขาต้องการจะสื่อถึงอะไรของเขาอะ
ไม่อยู่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้อะไร ไม่ได้อะไรเลย เพราะว่านี่ให้ทุกวันอะ
อืม แล้ววันนี้เขาไปได้ยัง
อะไรนะ
วันนี้ให้ให้เขาไปยัง
ให้ไปแล้ว
แต่ว่าก็มีคนไปส่งใช่ไหมวันเนี้ย
หมายถึง ไม่ถึงเลย
หมายถึงวันนี้ที่เขาโทรมาก็คือมีคนไปส่งข้าวให้เขาอีกใช่ไหม
ไม่รู้เพราะว่าคนที่โทรมาเป็นไม่ใช่เขาแต่เป็นไอ้นั่น ที่เป็นคนฝากข้าวอ่ะ
อ๋อ
เพื่อนท่อน้ำไหมเพื่อน
ได้เพื่อนได้
มันตั้งค่าไงวะไอ้มาโคอุ้ม
อ่า เอฟ เก้า Enter สองรอบ มีกล่องมียาปะเนี่ย
ฮัลโหลครับ
หรอครับ เนี่ยเขาอยู่อยู่ตรงอะไรนะที่นี่คือที่ไหนครับกระดาษอะไร
ไม่หนูไม่เข้าใจว่าเขาจะโทรมาหาหนูทำไม
อยู่และกระดาษตรงข้ามสนามกอล์ฟอะครับ
เขาโทรมาหาหนูทำไมก็ไม่รู้ว่าโทรมาแล้วก็โทรมาแล้วก็ทำเสียง
มีคน เนี่ยคนที่คนที่มาส่งข้าวเนี่ยเขามาส่งข้าวอีกแล้วครับเนี่ยเขาอยู่ที่ ตรง กระดาษข้างสนามกอล์ฟอะครับ
ใครเดี๋ยวไป
เพื่ออยากเจอ
หนูไปได้เดี๋ยว ฟิลเดี๋ยวต้องไปทำธุระก่อนเพื่อน
ได้เพื่อนเดี๋ยวไปส่งที่แลนด์ไหนสักทีกันนะ
นั่นแหละ
ขี่ไปข้างล่างเลยครับ
โอ้ยเดินลงไปไม่ได้ไง
ได้เพื่อนได้